วัดนี้ค่ะไม่เคยมาเลยค่ะ
เคยแต่ผ่านแต่ไม่เคยเข้ามา
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่มาวัดราชบพิธ
วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร อารามสีทองสง่า สถาปัตยกรรมร่วมสมัย ผสมผสานความเป็นไทยและตะวันตก สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธอังคีรสและสุสานหลวง นอกจากนี้ในอดีตยังเคยเป็นที่ตั้งของสถานศึกษา โรงเรียนวัดราชบพิธ การศึกษาเป็นดั่งรากฐานความงอกงามของชีวิต
ขอเจริญพร ญาติธรรมทุกท่าน แล้วก็เจริญพรเพื่อนๆศิษย์เก่า โรงเรียนวัดราชบพิธรุ่น เก้าสิบแปด ทุกคน วันนี้อาตมาพระอาจารย์พินทุ มหาปัญโญเคยเรียนที่โรงเรียนนี้ ก็จำได้ตั้งแต่มัธยมศึกษาเป็นปีที่หนึ่ง แล้วก็ถึงปีที่หก ประสบการณ์ต่างๆ ก็ทำให้ได้เป็นเราในวันนี้ รวมถึงการประสิทธิ์ประสาทวิทยาจากคณะครูอาจารย์ทุกๆท่านที่ได้หล่อหลอมทำให้พวกเราได้เป็นคนดี มีความรู้ มีคุณธรรม วันนี้นี่ศิษย์เก่าราชบพิธ เก้าสิบแปด เนี่ยก็ได้มีโอกาสมาทดแทนพระคุณโรงเรียนแล้วก็วัดราชบพิธโดยการนำลูกศิษย์ของหลวงปู่เทพลูกอุดรนำลูกศิษย์ของถ้ำบัวแดง มาร่วมบุญมาเยี่ยมชมความสวยงามความวิจิตรแล้วก็ ความเลื่อมใสศรัทธาต่างๆของคนโบราณที่เขาสร้าง วัดประจำรัชกาลที่ห้าของราชวงศ์จักรีขึ้นมา
วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมชมพระอุโบสถได้เข้าไปกราบพระพุทธังคีรสด้านในนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป หมู่เป็นที่ระลึกนะฮะแล้วก็ร่วมกันสนับสนุนปัจจัย สนับสนุนกิจกรรมของทางวัด เกี่ยวกับของสมเด็จพระสังฆราช ในการสมทบทุนสร้างสถานปฏิบัติธรรม ก็มีโครงการอาหารกลางวันทุนววนสนับสนุน ชมรมครูเก่า
พูดเอาไว้ว่าวัดราชคืออะไรเอาจริงๆก็ไม่เคยมาเลยแต่ว่าวันนี้พอพระอาจารย์ได้นัดเราก็เดินทางมานะครับ
พอได้เข้ามาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า สวยมากแล้วก็รู้สึกว่าเป็นที่ที่แบบ อบอุ่นแล้วก็ดูสงบ
คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากที่เรามีโอกาสได้เข้ามา ถ้าเรามาด้วยของเราเองเราก็ไม่สามารถจะเข้าไปไหว้พระในโบสถ์ได้
มาย้อนรอยในครั้งนี้ก็รู้สึกประทับใจนะคะ เพราะว่าสถานที่ต่างๆเลยอะน้อยคนนักที่จะได้เข้ามาตรงนี้นะคะ
ที่นี่สวยงามมากเลยค่ะ
ดีค่ะ ที่ได้มาชมโบสถ์แล้วก็อากาศดีด้วยนะเนี่ย พอนั่นเสร็จก็มีฝนลงมา เหมือนเราได้น้ำมนต์
กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มินทุมหาปัญโยมาณที่นี้ด้วยความเคารพอย่างสูงนะครับ ขอบคุณครับ
ขออนุโมทนาและขอบ น้ำใจทุกคนที่ได้มาในวันนี้ก็แล้วก็ขอเชิญร่วมบุญกับพระองค์ท่านสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน พระองค์ท่านจะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม วันนี้ขออนุโมทนาขอให้ท่านมีอายุวนะสุขะพละเทอ
ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก